ยิ้มแย้มทีวีอย่าลืมกดติดตามกระดิ่งด้วยนะ จำได้กระดิ่งนะ
สวัสดีค่ะวันนี้แม่ปุ๋ยมีกิจกรรมสนุกๆมาให้หนูยิ้มหนูแย้มเล่นอีกแล้วนะคะค่ะวันนี้จะเป็นสีกระจายนะคะ ตั้งชื่อให้มันใหม่นะคะ อันนี้อุปกรณ์ก็จะมี m&m แล้วก็จานสีขาว อันดับแรกนะคะคือแม่จะเอา m&m วาง โอเค ตอนนี้แม่ปุ๋ยเรียงเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะเทน้ำเปล่าลงไปนะคะ วาย ยิ้มแย้มดูนะ เดี๋ยวต่อไปคุณแม่จะให้หนูยิ้มหนูแย้มเขาทำเองบ้างนะคะ
แม่ย้ำเรียงสลับสีกัน
ได้ค่ะ ได้เลยค่ะ แล้วแต่เลยจะเรียงแบบไหนก็ได้ เรียงเป็นสามเหลี่ยมก็ได้ เรียงเป็นสี่เหลี่ยม เรียงเป็นวงกลม หัวใจอะไรได้หมดเลยค่ะ เรียงให้หมดเลยนะคะ
เมื่อกี้ สีแดงออกมาแล้วกลายเป็นสี เหลือง สวยไหม
ตอนนี้หนูยิ้มหนูแย้มเรียงเสร็จแล้วนะคะ ให้คุณแม่ช่วยนิดหน่อย
น้ำ
เดี๋ยวต่อไป
เดี๋ยวของจะออก
ให้สี เดี๋ยวหนูยิ้มหนูแย้มสังเกตดูนะคะ ว่าสีของตัวเองเป็นยังไงบ้าง อู้ของหนูแย้มใส่ก่อน ของหนูแย้มออกมาแล้ว อู้เป็นจุดๆเลยใช่ไหมคะ เมื่อกี้เทน้ำกระจัดกระจายหมด เดี๋ยวมาดูฝั่งของหนูยิ้มบ้างนะคะ
มันหนึ่งเริ่ม กระตายแล้วนะ
นะคะโอ้ขอดูหน่อยค่ะ กระจัดกระจายแล้ว โอ
มั้ นรวมฉีแล้วนะคุณแม่มันรีรวมฉีแล้วนะมันรวมฉี
ยุ่งเหยิงหมดเลย นะคะ เอามันรวมสีค่ะ
มันเราไปหากันแล้วนะ
ก็หนูยิ้มหนูแย้มทำให้มันรวมกันดูสิ
ช่วยไหมคุณแม่
ค่ะ สวยค่ะ
มันจะ กัด
ของหนูยิ้มหนูแย้มทำพังแล้วนะคะ เมื่อกี้เขย่าเขย่าสีมันก็เลยรวมกันแล้ว แล้วทำยังไงต่อไป
กิน
ฮะ กินไม่ได้ค่ะ มันเป็นน้ำเปล่าแล้ว เดี๋ยวเราต้องกินอันอื่น อันนี้ให้เล่นก็ได้ค่ะ โอ้ สีหายหมดแล้วดูสิเนาะ แค่ผ่านไป นี่สีก็ยังใช้ได้อยู่นะ กิจกรรมนี้ก็ง่ายๆนะคะ แม่ปุ๋ยก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะเอาของกินมาเล่นนะคะอันนี้ให้หนูยิ้มหนูแย้มเขาได้ฝึกสังเกตนะคะ ปฏิกิริยาที่มันเปลี่ยนสภาพไปนะคะสำหรับวันนี้แม่ปุ๋ยน้องหนูยิ้มหนูแย้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เหลือเธอหมดแล้ว
น้ำหล่นเลย
ค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ